กำลังตำบักหุ่งพ่อใหญ่ มา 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 มาซิมให้ข่อยแหน่
เออ มันบ่แซ่บดอกพ่อใหญ่ เจ้าคือเฮ็ดกินบ่แซ่บแต่กูมื้อนี้
โอ้ย ปิ้งหมูก็สุกแล้ว เอิ้นพ่อใหญ่ทองมากินข้าวก่อนนะ พ่อใหญ่ อยู่ไสล่ะ พ่อใหญ่ มาเด้อ กินข้าว โอ้ย ตำบักหุ่งถ่าพ่อใหญ่ทองก่อนนะ ซ้ำพ่อใหญ่ทองขึ้นมา สิตำแซ่บๆ ให้พ่อใหญ่กินเบิ่ง เลียมือเบิ่ง
หิวพอดี สิได้ขึ้นไปกินข้าว ได้อีหยังละเฮ็ดกินแม่ใหญ่
กำลังตำบักหุ่งพ่อใหญ่ มา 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 มาซิมให้ข่อยแหน่
เฮ็ดหยังกินล่ะแม่ใหญ่
เอ้า ตำบักหุ่ง เอ้า ซิมเบิ่งให้ข่อยแหน่ มันแซ่บบ่นี่
อุ้ย มันสิให้ซิมคำใหญ่แท้หั่นนี่ ว่าขาดผงชูรสแม่ใหญ่
เออ ข่อยหลงใส่ชูรสพ่อใหญ่ ข่อยหลงใส่อีหลีตัวล่ะ เอ้า ซิมเบิ่งพ่อใหญ่ ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ ข่อยใส่แล้ว
ว่าบ่นัวแม่ใหญ่
ใส่อีกบ่พ่อใหญ่ บ่นัวเบิ่ง สันสิใส่ให้ คือแต่บ่แซ่บแท้ ใส่คักปานนี้บ่ นี่บ่ เอ้า ซิมเบิ่งบาดนี้นัวแล้วบ่
เออ มันบ่แซ่บดอกแม่ใหญ่ เจ้าคือเฮ็ดกินบ่แซ่บแต่กูมื้อนี้
โอ้ย คันว่ามันบ่แซ่บก็บ่ต้องกินดอก เทแม่นถิ่มซะ นี่มึงบ่อยากแซ่บหลาย เฮ็ดจั่งใดก็แต่บ่แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็แต่บ่แซ่บ เห็นบ่